明天起此身。
<laughs> เจอหน้าพอยตี้ไม่ต้องเบื่อกันนะคะ ลูกค้าขาพอยตี้นะคะ จัดโปรโมชั่นมาให้อีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดขายดีถล่มทลายมีเท่าไหร่ไม่เคยพอสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะขอบสิบแปด สองหกห้าสิบแปดนะคะ Fortuner เอส ยู วี อ่าอะไรนะอีซูซุ มิว เอ็กซ์ นะคะ หรืออ่ามิตซูปาเจโร่นะคะ ลูกค้าดูที่ยางของลูกค้านะคะ ว่ายางลูกค้าใช้เบอร์สองหกห้าหกสิบสิบแปดไหมนะคะ ถ้าลูกค้าใส่เบอร์นี้ ทอรี่ทอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้บอกเลยว่าใส่ดีใช้ดีนะคะ คุ้มนะคะ ราคาไม่แพง ชุดหนึ่ง หมื่นกว่าบาทนะคะ แถมรับประกันอีกนะคะร้อยยี่สิบวันนะคะ ลูกค้าขานะคะใส่ฟรีทวงฟรีตั้งศูนย์ฟรีนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังไม่พอนะคะร้านการขายของเรานะคะ สุดยอดเลยค่ะ สลับฟรีสี่รอบนะคะ สลับยางตั้งศูนย์ฟรีนะคะ ลูกค้ามาได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทอรี่ทอรี่สองห้าหกสี่แปดนะคะ ใช้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช้อยู่ จัดค่ะ เอากี่ชุดดี อืมสิบชุดพอนะคะ เอาแค่สิบชุดพอหมดแล้วหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นคือ ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้ววันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย พูดอะไรวะ